สวัสดีครับแชมป์รถซิ่งนครสวรรค์นะครับ ก็วันนี้พาพี่ๆมาชมเขาเรียกว่าเป็นรถเก๋งแฮชแบ็กก็คือแฮชแบ็กเนี่ยผมอธิบายได้เลยว่าเป็นรถ
อืม
5 ประตูนะครับที่
อ๋อ
พี่ๆเขาเรียกว่าทั่วประเทศเลยนิยมกันเป็นรถแฮชแบ็กเนี่ยจะนิยมกว่ารถปกติ
อืม
4 ประตูอ่ะมาดูกันเลยนี่
อุ้ย
อุ้ยโตโยต้ายาริสสีขาว
ยางเหลือๆเลยเนี่ย
ยางใหม่นี่ยางใหม่นะดูแม็กโอ้โห
สวยสวย
สวยๆเลยสีขาวนี่นะ
ขอดูไกลๆก่อนดิ
สีขาวผ่องเลย อ่ะให้พี่ดูไกลๆก่อน
อุ้ยหน้าซิ่งนะ
คือมันแบบว่าเขาเรียกว่าจัดทรงจัดสภาพเนี่ย
อ่า
ก็คือโดยรวมเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าสภาพแบบเหมือนในสนามซิ่งอะ
อ่าอ่า
สภาพซิ่งเลย ยางนี่ใหม่ๆเลยนะพี่ๆนะใช้ยาวๆเลย
ยาง โตโย่โตโย่
ยางโตโย่ ก็คันนี้นะครับเป็นตัวเขาเรียกว่าโตโยต้าตัว limited
อ๋อตัวนี้ limited ใช่ปะ
ตัวนี้ limited ก็คือ
limited คือยังไง
เขาเรียกว่าคันนี้
มีอะไรแตกต่างจากธรรมดา
คือแตกต่างจากตัวธรรมดาคือตัวนี้จะเป็นตัว push start ด้วยแล้วก็ ภายในเนี่ยเขาจะเป็นสีดำหมดเลยแม้กระทั่งพรม
อ๋อ อ่า
หลังคานะ
มีท่อให้อีกใบ
มีท่อนี่ มีเซ็นเซอร์มีอะไรโอ้โห
อ๋อ
ก็คือใครที่หารถเขาเรียกว่า แฮชแบ็กใช้งานสักคันหนึ่งนะครับ
ปีอะไรเนี่ย
คันนี้นะเป็นปี 2010 นี่
อ๋อ 2010
กันศาสตร์นะครับก็คือมีครบเลยสีขาวสวยเลยพี่ๆคันนี้นะ
ฟิล์มดำตึบเลย
อ่ะคันนี้ก็คือว่าพร้อมใช้งาน
พร้อมใช้งานไป
ก็คือฟิล์มดำเนี่ยหมายถึงว่าพร้อมกันแดดได้เลยขับไปเนี่ย
อ่า
<laughs> คือว่าพี่ๆไม่ต้องห่วงในแดดร้อนแดดอะไรเนี่ย
อือหือไหนดูภายในดิ
ก็คือพร้อมเลยอ่ะให้พี่ดู
โอ้แต่รถสวยจริงนะเนี่ย
นี่ ก็ใครที่กำลังมองหารถนะครับซื้อให้ลูกให้หลานให้พ่อให้แม่นะครับไว้ใช้จ่ายตลาดก็มันคันเล็กกระทัดรัด
อ่า อ่า
คือได้หมดเลยในเมืองนอกเมืองอะไรเงี้ยนะ
อุ้ยภายในดำ
อ้าวเบาะเบอะคือทุกอย่างสีดำหมดนะครับ
อันนี้คือเดิมจากศูนย์เลย
นี่แหละคำว่า limited
นี่หลังคา
จากศูนย์นะครับไม่ได้ว่าไปเอาไปทำเองอะไรเองนะครับ
หลังคา หลังคาดำ
จากศูนย์เลยนะครับ จากศูนย์แท้ๆเลยนะครับ โอ้โห
นี่
ดูดิ
โลโก้โตโยต้า
โอ้โห
นี่เป็นปุ่มกุญแจนี่คุณสตาร์ทนะนี่ครับ
เป็นปุ่ม push start อันนี้มาจากโรงงานนะครับพี่ๆครับ
เดี๋ยวต้องเปิดดู
โอ้โหเรียบร้อยติดแล้วนะครับ
นี่ เลขหมาย217,000 กิโล
210,000
217,000 กิโล โหภายในจะเป็นสีดำหมดแต่ว่าแสงมันเข้าหน่อยนะครับพี่ๆนี่ดูว่า
อันนี้นะให้พี่ดูเลย ภายในนี่ก็คือว่าเป็นสีดำหมดนะพี่ๆนะ เป็นสีดำหมดนะครับ
โห แต่ว่าพี่ๆไม่อยากได้ท่อแต่งไม่อยากได้ท่อดังเราเปลี่ยนให้ได้
ท่อนี้อ่ะเดี๋ยวให้พี่ๆฟังเสียงก่อนดีกว่าว่ามันอาจจะ ให้พี่ฟังนิดนึงนี่นะ
อุ้ย
ก็เสียงอาจจะก้องหน่อยนะครับพี่ๆก็สำหรับพี่ๆอยากบอกว่าเอ้ยอยากได้เป็นท่อเงียบท่ออะไรก็บอกผมได้เลยเดี๋ยวผมจัดการให้
เปลี่ยนฟรีไป
นะครับ เปลี่ยนฟรีไปเลยก็คือรวมไปเลย อ่ะไปดู หน้าเครื่องมั่ง แต่ว่าผมว่าแบบนี้แหละก็คือว่าตอบโจทย์นะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากได้เงียบๆก็ได้ครับผม
แบตใหม่ไป
แบตใหม่นะพี่ๆนะแบตเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลย นี่
โอ้รถโคตรสวยเลย
เลี่ยมๆใสๆเลยนะพี่ๆนะ อ่ะมา
ราคามา
เอาง่ายๆอันนี้นะ คันนี้นะครับเป็น Yaris นะครับ ตัว limited ปี 10 เกียร์ออโต้นะครับผมเกียร์ออโต้นะ เอาไปเลย 129,000 บาท
อุ้ยแสนต้นๆได้ไปยาริสไม่ต้องมาทำอะไรเลย
129,000 บาท
โห แล้วคันนี้คือว่าทำอะไรไปแล้วมั่งน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์
คันนี้นะผมจะไล่เลยนะครับก็คือเช่าของที่จะซื้อไปนะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ1น้ำมันเกียร์นะครับ น้ำหล่อเย็น
หม้อน้ำก็เปลี่ยนให้ใหม่
กอง หม้อน้ำเปลี่ยนใหม่ หม้อน้ำนี่คือหมายถึงว่าทั้งหม้อน้ำเลยนะครับ ก็คืออันเก่ามันรั่วเจ้าของเก่าก็คือเปลี่ยนมาใหม่ก็คือหม้อน้ำทั้งอันเลยพี่ๆได้ใหม่เลยก็คือใช้ไปอีกนั่นนะครับ
โอ้โห
ต่ำๆก็10 ปีครับ หม้อน้ำเปลี่ยนใหม่ทุกอย่างเปลี่ยนใหม่ก็คือกอง น้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่สายพาน หน้าเครื่องเปลี่ยนใหม่
อุ้ย
ก็ใครกำลังมองหานะครับรถคันนี้ก็ พร้อมใช้งานนะครับก็คือถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านใดอยู่ไกลไม่สะดวกมารับด้วยตัวเองก็มีบริการจัดส่งเก็บเงินทั่วประเทศนะครับแต่ว่าก็
อือฮึ
ก่อนที่เราจะจัดส่งหรืออะไรเงี้ยก็วิดีโอคอลดูรถก็คือเห็นหน้าผมเห็นรถเห็นเล่มทุกอย่างนะครับก็ผมลืมบอกไปว่ารถทั้งสองคันเนี่ย เอกสารเล่มครบโอนนะครับก็มาซื้อ จันทร์ถึงศุกร์เนี่ย ไปโอนที่ขนส่งเลยนะครับไปโอนที่ขนส่งเลยเรียบร้อยเลยนะครับ ก็พี่ๆท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 092-255-9241
โอเค
โอเคนะวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ